ชัดเจน โปเชตติโน่ การันตีเคปาใกล้อำลาเชลซีจริงตามข่าว เมาริซิโอ โปเชตติโน่ กุนซือเชลซียอมรับไม่ปิดบัง เคปา อาริซาบาลากา ผู้รักษาประตูทีมชาติสเปน กำลังจะอำลาสแตมฟอร์ดบริดจ์ไปเฝ้าเสาให้กับเรอัลมาดริดจริงตามที่เป็นข่าว อันที่จริงอนาคตของเคปา ก็ดูทอดยาวไปไม่น้อย จากการลงเล่นต่อเนื่องในช่วงปรีซีซั่น ภายหลังเอดูอาร์แมนดี้ย้ายไปสู่ซาอุดิอาระเบีย อย่างไรก็ตามไม่กี่วันก่อน เชลซีได้ตัวโรเบิร์ต ซานเซสมาจากไบรตัน และพร้อมๆกันนั้นทางเรอัลมาดริดก็กลับเสียติโบกูตัว เจ็บหนักต้องพักยาว ทำให้ต้องมองหานายทวารคนใหม่ในตลาด และมาสะดุดเข้ากับเคปา วันนี้เชลซีลงเตะเปิดสนามพรีเมียร์ลีกซีซั่นใหม่ไปแล้วเสมอกับลิเวอร์พูลหนึ่งต่อหนึ่ง ซึ่งก็เป็นซานเซสประตูใหม่จากไบรตันลงเฝ้าเสาตัวจริง เหตุผลที่เขาเคปาไม่มีชื่อ ผมอธิบายไปแล้วว่าเขาต้องการค้นหาสถานการณ์ และความเป็นไปได้แบบอื่น วันนี้เราก็มีการคุยกัน และสำหรับเราการตัดสินใจหนึ่งคือเราจะเก็บไว้ก็เฉพาะนักเตะที่พร้อมอุทิศตัวให้เชลซีตลอดซีซั่นเท่านั้น นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเขาจึงไม่อยู่ในทีม ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุกคอมค่ะฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ